ดีครับ วันนี้ ตามใจ FC นะครับที่ติดตามหลอดพายุนะครับเจ้าของเพลงพิณอ้อนสาวครับวันนี้มาพ้ออยู่ตลาดคำไฮนะครับ
นี
อ่ะวันนี้จะลอ่งเต็มๆครับสดๆให้ฟังอ่ะพิณอ้อนสาว
เหมือนอีเจมส์ปะ
โตที่ต้อง เสียงพิณอ้อนสาวหัวใจผู้บ่าวหลงหักผู้สาวบ้านนา ให้รู้ตนหัวใจดวงนี้แน่เด้อลา ฝากเสียงพิณลอยลมมาอ้อนผู้สาว คนงาม ฝากคำฮักลอยไปกับสายลมล่อง อ้ายหลงฮักน้องเพราะปานกระต่ายไม้จันทร์ คิดฮอดหลายจนอ้ายเก็บเอาไปฝัน ย่านความฮักอ้ายเป็นหมันย่านจอมขวัญบ่หัวซา อ้ายอยากมา ร่วมสร้างทางคนปลูกบักทั่วใจพันพัวฮักเจ้าผู้สาวลาสิว่าใดอยากเป็นไผ ความก็เป็นเขานอห่วมเหล่า อยากเคียงคู่กันกับเจ้าสาวเอ้ยหรือต้นแม่ ใจอ้ายมีฮักแท้บ่ตัวเจ้า ดอกนา ต่อเอียงต่อ ฝากเพลงนี้อ้อนสาวให้เจ้าเห็นใจ ฝากลอยลมไป บอกฮักให้เจ้าได้ยิน ตะโตที่ต้อง อย่าหลงอย่าลืมเสียงพิณหัวใจของอ้ายทวินคือทอดคนงามคนแก้มเปิ้นเวิน อ้ายอยากมา ร่วมสร้างทางบุญตู่บักทั่วใจพันพัวฮักเจ้าผู้สาวลาสิว่าใด อยากเป็นไทย ร่วมก็เป็นเขารอร่วมเหล่า อยากเคียงคู่กันกับเจ้าผู้สาวเอ้ยหรือต้นแม่ ใจอ้ายนี้ฮักแท้บ่ตัวเจ้าดอกนา ฝากเพลงนี้อ้อนสาวให้เจ้าเห็นใจ ฝากลอยลมไปบอกให้เจ้าได้ยิน ถ้าโตที่ต้อง อย่าหลงอย่าลืมเสียงพิณหัวใจของอ้ายทวินคือทอดคนงามผู้แก้มเปิ้นเวินถ้าโตที่ต้อง อย่าหลงอย่าลืมเสียงพิณ หัวใจของอ้ายทวินคือทอดคนงามผู้แก้มเปิ้นเวิน
โอ้โฮ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ ติดตามมาให้ FC ติดตามนะครับ หลอดพายุมีช่องอะไรครับ ช่องหยังแน่
มีสองช่องครับ
ช่องหยังแน่ครับ
อันแรกเป็นพายุชาแนลเนาะ
พายุชาแนลนะครับติดตามได้
ช่อง ช่องเพลง ช่องเพลง
มื้อนี้มาติดตามเพลง แล้วมาร้องสดๆ อยู่หน้าตลาดคำไฮให้ FC ในช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดได้ฟังนะครับ เพลงนี้สิมีการเดินทาง แต่ว่าอุบไปก่อนนะครับ เฮาสิส่งสารกันต่ออีกที ขอบคุณมากๆ ครับสำหรับ FC นะครับ ขอบคุณหลอดมากที่เล่นให้ฟังนี่นะครับ เดี๋ยวไปเดินตลาด เดี๋ยวกลับมาหาอีกทีหนึ่งเนาะ
โอเค โอเค
โอเค โอเค สวัสดี